ทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยศิลปะนะครับทุกเดือนเราจะมีพี่ๆขวัญใจนะครับมาแนะนำน้องๆเกี่ยวกับการแก้ปัญหาวันนี้เดือนนี้เราต้อนรับพี่ริท The Star คร
สวัสัดีครับสวัสดีพี่เชษครับสวัสดีน้องๆครับสวัสดีครับ
บ โอ้โห ทำรายการมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีแฟนคลับมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้เลย เออไม่ทราบนี่มาเชียร์ใครครับ ขอบคุณครับช้ำใจพอแล้วฮะ <laughs> ปัญหาวันนี้เป็นปัญหาระดับชาติเลยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินบาทพี่ฤทธิ์เตรียมตัวเชิญพบกับคำถามครับ
อืม ขนาดนั้น ครับ
เฟรมยืมตังค์หน่อยสิยี่สิบจะไปซื้อน้ำลืมตังค์ไว้บนห้อง
เฮ้ยตังหายไปไหนหมดน่ะ เฮ้ยนั่นไงตกอยู่นั่นนั่น
โอ๊ยหล่นอีกแล้ว พี่ริทขาตังหล่นตลอดเลยจะแก้ไขปัญหาไงดีคะ
แก้ปัญหาได้
แก้ได้ครับ
อ่ะพี่ริทเชิญเลยครับศิลปะทำยังไงได้ครับ
ง่ายๆเลยครับอ่าน้องๆดูนะครับ <laughs> เราจะทำกล่องนิรภัยกันครับวันนี้
กล่องนิรภัยนะครับ
ใช่แล้วก็เริ่มจากคือเอาเป็นหาจาก กล่องขนมอะไรอย่างนี้พวกกล่องง่ายๆครับหาได้ทั่วไปตัด
ครับ ครับ
ฝากล่องด้านบนนะครับเหลือเก็บไว้ด้านเดียวอย่างนี้นะครับนะครับเด็กๆครับนะครับเสร็จปั๊บนะครับ
ครับ
ด้านนี้นะครับ ตัด ข้างนี้ครับตัดด้านข้างออกสองข้างอย่างนี้นะครับ
ครับด้านที่สั้นกว่านะครับ
เสร็จปั๊บนะครับให้พับครับพับพับอย่างนี้เข้ามา แล้วก็พับพับครึ่งของตรงนี้ออกมาอีก
พับตรงกึ่งกลางนะฮะ
นะครับพับกึ่งกลางเข้ามาอย่างนี้
พับกึ่งกลาง ครับ ครับ
พับตรงกลางเสร็จปุ๊บก็พับครึ่งกลางอย่างนี้อีกครับพับตรงนี้อีก
ตรงกึ่งกลางอีกนะครับ
ใช
อื่
ครับ
ม ถ้าแรงไม่พออาจจะให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
ครับเอาค้อนทุบก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับ
อืม
<laughs> แล้วก็นี่จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับต่อไปเอา stapler นะครับครับแม็กครับ
เออแม็กเย็บกระดาษนะครับกดลงไปตรงกึ่งกลางนะครับเพื่อยึดให้กระดาษติดกันครับ
ครับ
จืบเข้าให้
ปึ๊บตัดขอบอีกนิดนึงตรงนี้ นี่ครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดพับออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เหมือนกระเป๋าสตางค์อย่างนี้แล้ว
โอ
นี้่
พี่ฤทธิ์ครับมันดูไม่ค่อยสวยอ่ะยังอ๋ออยู่ทำเฉยๆอยู่
ตอนนี้ครับ ใช่ ก็ เอ่อด้วยศิลปะอันมากมายในตัวลิศแล้วนะครับ
โอ้
ลิศ
จ้าจ้าไม่ค่อยคุยเลยจ้า
ลิศจะตกแต่งออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือถ้าเกิดอยู่เงี้ยมันจะไม่อยู่ไงมันจะเงินหล่นได้เรา
อ่า อ๋อครับ อ่าครับ
เราจะเรียกว่าเราจะมีเอ่อซิปแซปติดตุ๊กแกนะครับมาติดใส่ตรงนี้นะครับตัดแล้วก็ติดใส่ตรงนี้
คือ ครับ
แล้วก็จะได้เป็น อย่างเงี้ยมานี่นะครับเปิดปิดได้เปิดปิดได้นี่ครับ
ไหนพี่ฤทธิ์โชว์หน่อยอ๋อเป็นตัวปิดนะครับจ้า
เราต้องตกแต่งครับ
พี่ริทถ้าสมมุติเราไม่ชอบลบได้ไหม
ลบได้สิครับเราสามารถเอา ยางลบนะครับที่สามารถลบลบสีได้ลบสีไม้มาลบได้นะครับนี่ก็จะออกไปนี่ครับ อันนี้คือเป็นศิลปะแบบว่า เกรดหนึ่งนะครับ สมัยเรียน
แต่เรายังมีเกรดสองเกรดสามโชว์นี่ฮะ
นี่นะครับ
อ่าเกรดสองเกรดสามพี่ฤทธิ์ทำไว้แล้ว
ถ้าเกิด น้องๆเก่งกว่านั้นนะครับ นี่นะครับ มีหลายแบบให้เลือกกัน
โอ้
นี่นะครับเพื่อตกแต่งใช่ครับตาม
ตกแต่ง เป็นตาเป็นอะไรนะครับ
ตามใจชอบครับนี่ครับห้าบาทสิบบาท
ใส่ปุ๊บ ปิดเลย
ปึ๊บ นี
นี่อยู่เล่ยอยู่เลยนะครับไม่หลุดละ
ไม่หล่นนะครับ เรียบร้อยครับ
และนี่ก็คือกล่องนิรภัยของพี่ริท The Star ครับ สำหรับเจ้าของคำถามนะครับพี่ซุปมีผลิตภัณฑ์จาก Faber-Castell ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเรามีการปลูกป่าทดแทนด้วยนะครับส่งมอบให้ถึงที่โรงเรียนเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ฤทธิ์
พี่ฤทธิ์ครับและสำหรับน้องๆที่เกิดจำขั้นตอนการทำกล่องนิรภัยไม่ได้เนี่ยสามารถชมย้อนหลังได้ที่ไหนเนี่ย
ครับ ได้ที่ Facebook ซูเปอร์จิ๋วครับ
ก็จะเห็นพี่ริทหน้าตาหล่อๆอยู่ใน Facebook ด้วย
โอ้ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ริทมากนะครับขอบคุณครับพี่ริท
ครับ
The Star ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ